สวัสดีครับ วันนี้ผมจะเข้าไปทำธุระตรงหมู่บ้านอารียา The Color 3 นะ ก็คิดได้ว่าทำคลิปดีกว่าครับ เพราะว่าเส้นทางที่เข้าไปค่อนข้างลึกนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะไปไม่ถูกกันนะฮะ แล้วก็บางครั้งเนี่ย search คำว่าอารียา The Color 3 เนี่ยก็ไม่เจอใน Google Map ด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมจะเริ่มต้น นำทางนะครับ จาก Mega Bangna ตรงฝั่ง Ikea เข้าไปเลยนะครับ ว่าเส้นทางเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวเราเริ่มเดินทางกันเลยครับ ก็ตรงนี้ก็คือ Mega Bangna นะครับ ตรงข้างๆนี้ก็คือ Ikea นะ ทีนี้ว่า ตรงที่ คืนบัตรข้างหน้านะครับ ปกติมันตกลงไปได้เลยนะ แต่ว่าตอนเนี้ยเหมือนกับว่าเขาเปลี่ยนเส้นทางนิดหน่อยนะฮะ อาจจะเป็นเพราะว่าก่อสร้างนะครับ ก็เลยต้องอ้อมไปนะ เราก็อ้อมไป เขาปิด ที่คืนบัตรตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราอ้อมไปนิดนึง เสร็จแล้วเราก็มาออกตรงทางออกด้านหลังนะฮะ เดี๋ยวผมคืนบัตรแป๊บหนึ่งครับผม พอเราคืนบัตรแล้วนะครับ เห็นเส้นที่เป็น คู่ขนานตรงทางวงแหวนนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวา ตรงนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ ก็ขับตรงไปก่อนนะฮะ เสร็จแล้วก็จะมีทางบังคับเลี้ยวนะครับ ลอดใต้ทางด่วนนะ แล้วก็ลอดใต้ไปครับ ก็วันนี้ท้องฟ้าเป็นน้ำเลยนะ ผมไม่แน่ใจว่าจะทำคลิปเสร็จก่อนหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดฝนตกอาจจะมองเห็นทางไม่ชัดนะ เสร็จแล้วเราจะเจอคอนโด ตรงนี้นะครับ เป็นของอารียานะครับ เราก็เลี้ยวขวา เข้าตรงซอยคอนโดไปเลยนะครับ ข้างๆคอนโด โครงการนี้รู้สึกว่าจะชื่อA Space Me ครับ โอเค เราเลี้ยวขวาเข้าไปนะ รถก็จอดเยอะแยะไปหมดเลยครับ โครงการนี้ เสร็จแล้วเราก็ขับตามทางไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเจอ สะพานข้ามคลองที่มีรูปร่างประหลาดนะ เป็นสะพานหักศอก ตรงเนี้ยเพื่อนๆต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่า รถใครที่เกิดเตี้ยๆเนี่ย เอียงหน่อยก็ดีครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวหน้าจะครูดนะ เราก็หยอดหน่อย โอเค เสร็จแล้วเราก็จะผ่านโครงการอารียาที่เป็น The Colors อันเก่านะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่า Color เท่าไหร่นะ ข้างหน้าก็เป็นอารียาโคโมนะครับ เราก็เลี้ยวซ้ายผ่านไปนะครับ พอเราเลี้ยวซ้ายปุ๊บนะครับ เราจะเจอเสาไฟฟ้าแรงสูงขนาดใหญ่นะ อยู่ข้างหน้า ก็ขับตรงไปก่อนครับ ก็เส้นทางที่ผมพามานะครับ เป็นเส้นทางที่วิ่งมาจากทาง Mega Bangna นะ ปกติแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราวิ่งมาจากบางพลีนะครับ วิ่งเส้นบางนามานะ เราก็สามารถเลี้ยวซ้ายเข้าตรงซอยตรงบางนาตราดได้เลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมมาจาก Mega Bangna ครับ ก็เลยต้องผ่านทางนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราผ่านเส้นทางนี้นะครับ เราก็จะต้องผ่านหมู่บ้านโครงการของอารียาโครงการอื่นก่อนนะครับ ปกติแล้วนะฮะถ้าเกิดว่าเป็น คนที่อยู่ในหมู่บ้านอารียาแถวนี้นะเขาก็สามารถจะผ่านได้เลยนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านนี้นะครับ เราก็อาจจะต้อง แลกบัตรผ่านเข้าไปนะครับ ก็ทำตามกฎเขาครับ ถ้าเกิดว่าเขาให้แลกก็ต้องแลก อันนี้ครับเป็นหมู่บ้านที่เราจะต้องใช้เป็นเส้นทางผ่านเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะไปโครงการอารียาเดอะ คัลเลอร์ 3โอเคเลี้ยวซ้ายแล้วก็แลกบัตรเลยครับ เหมือนจะเลี้ยวไปเลี้ยวมานะครับแต่จริงๆก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับตรงนี้นะ เพราะว่าเราจะต้องทะลุออกไปอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ แล้วก็ขับตามทางไปเลย เมฆเป็นน้ำจริงนะวันนี้น่าจะตกหนักเลยครับ เสร็จแล้วเราก็จะออกมาอีกฝั่งหนึ่งของโครงการแล้วนะครับ พอเราออกจากโครงการนี้เราก็เลี้ยวขวาออกไปนะฮะ พอเลี้ยวขวาปุ๊บนะครับก็จะเจอป้ายบอกทางที่เป็นซอยมหาชัยแยกหนึ่งนะครับ เราก็ตรงเข้าไปตรงนี้นะ แล้วก็จะมีคอร์ตแบด ขนาดใหญ่นะฮะชื่อว่าเมกาแบดมินตันนะอยู่ทางขวามือ เราก็ยังตรงต่อไปครับ สำหรับเส้นทางที่วิ่งมาอารียา The Color 3 นะครับ ค่อนข้างจะลึกลับแล้วก็ซับซ้อนพอสมควรนะ เพื่อนผมหลายคนก็เข้ามาไม่ถูกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยทำคลิปใส่ไว้ใน YouTube เลยนะ เพื่อนๆผมจะได้เข้ามาดูด้วย เสร็จแล้วเราก็เลี้ยวขวาตรงที่มีป้ายอารียาตรงนี้นะครับ พอเราเลี้ยวขวามาได้นะครับ ก็จะเจอสะพานรูปร่างประหลาดอีกแล้วนะ แล้วก็ขับตามทางไปเลย พอข้ามสะพานรูปร่างประหลาดนะครับ ก็จะเจอหมู่บ้าน อารียาเดอะวิลเลจนะครับ เราก็ผ่านไป แล้วก็ข้ามสะพานข้ามคลอง เสร็จแล้วก็จะเจออารียาโคโมอีกอันหนึ่งนะครับ อยู่ทางซ้ายมือนะ พอเราเลยอารียาโคโมมาปุ๊บเราก็เลี้ยวขวานะครับ เข้าซอยตรงที่มี เป็นทางเข้าตรงนี้นะฮะ พอตรงจนสุดทางนะครับ ก็ เลี้ยวซ้ายนะฮะ จะสังเกตได้ว่า ป้ายบอกทางยังไม่มีขึ้นโครงการ The Color 3 ขึ้นมาเลยนะ ก็งงเหมือนกันฮะ ว่าทำไมเขาถึงไม่เขียนบอกนะ ขับมาเองเนี่ยน่าจะมาไม่ถูกแน่เลย ตรงนี้ก็จะเป็นอารียาโคโมพรีโมนะครับ อีกโครงการหนึ่งนะ เราผ่านไปครับ พอถึงแยกตรงนี้เราก็เลี้ยวซ้ายนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น The Color 2 นะ เราก็ผ่านไปก่อน ตรงขวามือก็เป็น The Village 3 นะ ของอารียาเหมือนกันนะฮะ ก็ ให้เราขับตรงไปจนสุดเลยนะครับ ตรงนี้ครับทางขวามือก็จะเป็น โครงการอารียา The Color 3 นะ ก็ไม่ง่ายเลยครับสำหรับการขับรถมาที่หมู่บ้านอารียา The Color 3 นะค่อนข้างจะลึกลับซับซ้อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็สามารถให้กำลังใจกันได้นะครับโดยการกดไลค์นะครับกด Subscribe นะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปอื่นๆต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ